สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนคำสั่ง เอส คิว แอล ในการเรียงลำดับข้อมูลนะคะ อย่างเช่นเราเราต้องการเรียงจากมากไปน้อย หรือว่าจากน้อยไปมากค่ะ ในที่นี้ก็ใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู สาม สคูล ดอท คอม สแลช เอส คิว แอล นะคะ เป็นเว็บที่ให้ความรู้ทาง เอส คิว แอล ค่ะ ดู syntax หรือว่าโครงสร้างของมันก่อนนะคะ ก็เหมือนกับการ select โดยทั่วไป ก็คือมี select ตามด้วยชื่อคอลัมน์ที่เราต้องการค้นหา from ก็คือจาก table อะไรนะคะ ทีนี้ก็มีคำว่า order by ก็คือจัดเรียงจากอะไร order by จะตามด้วยชื่อคอลัมน์ที่เราต้องการเรียงนะคะ ก็สามารถใส่มากกว่า หนึ่ง คอลัมน์ได้นะคะ แล้วก็ เอ เอส ซี แล้วก็ ดี อี เอส ซี นะคะ เอ เอส ซี ก็คือ ascending นะคะ เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ส่วน ดี อี เอส ซี ก็คือ descending นะคะ ก็คือเรียงจากมากไปน้อย ก็จะมี demo database มาให้นะคะ ที่ชื่อว่า demo เออขออภัยค่ะ ที่ชื่อตาราง customer หรือว่าตารางลูกค้า ประกอบไปด้วย customer ไอ ดี name contact address ไปจนถึง country ของเขาเนาะ สมมุติว่านะคะ ถ้าเราใช้คำสั่งนี้ select star from customer order by country อันนี้หมายความว่าเลือกข้อมูลทั้งหมดจากตารางลูกค้าหรือตาราง customer โดยจัดเรียงนะคะตาม country หรือว่าตามประเทศของเขาณ ณ ตอนนี้ถึงเราไม่ใส่ เอ เอส ซี หรือว่า ดี อี เอส ซี ข้อมูลมันจะเรียงจากน้อยไปมากให้อยู่แล้วนะคะ น้อยไปมากก็คือเรียงลำดับตามตัวอักษรน้อยไปถึงตัวอักษรมากเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็น country เก็บข้อมูลเป็น text นะคะ เดี๋ยวลองไป try it yourself ไปดูผลลัพธ์กัน เขาก็จะมีฐานข้อมูลจำลองมาให้เนาะ กด run เอส คิว แอล ค่ะ เอ่อให้มาดูสังเกตที่ country นะคะ เพราะว่า order by country เนาะ สังเกตเห็นไหมขึ้นอาร์เจนตินาขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ตัวอักษร A ขึ้นมาก่อนนั่นเองนะคะ คือเราไม่ใส่ A เอ เอส ซี หรือ ดี อี เอส ซี นะคะ มันก็เรียงจากน้อยไปมากให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราใส่ เอ เอส ซี นะคะ ผลลัพธ์ก็ไม่ก็ไม่ไม่ต่างกัน ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ปกติ เอส คิว แอล มันจะรันจากน้อยไปมากให้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณใส่ ดี อี เอส ซี นะคะ แล้วกด run ค่ะ ผลลัพธ์ก็จะเรียงจากตัวอักษรมากไปตัวอักษรน้อย ตัวอักษรของ country เนาะ อ่า เดี๋ยวขอเลื่อน ขอเลื่อนข้อมูลนะคะ เห็นไหมคะ ในในฐานข้อมูลเขาอะตัว V ก็คือตัวอักษรที่มากที่สุดของเขาเนาะ ตัว V ไล่ไปตัว U ไล่ไปเรื่อยๆ จนไปถึงตัว A นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมาก อันนี้เป็น customer อ่ะสมมุติเป็น product ก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากเรียงลำดับ จากรหัสสินค้า จากรหัสสินค้าจากรหัสมากไปรหัสน้อยจะทำยังไง เราก็เติมคำว่า order by order by ตามด้วยชื่อ field ที่เราต้องการจัดเรียงก็คือ field product ไอ ดี ถ้าถ้าเรารันนะตอนนี้มันก็เรียงจากน้อยไปมากให้อยู่แล้ว แต่โจทย์ของเรานะคะ จากมากไปน้อยก็ D E S C กดรันค่ะ เลขนะคะมากที่สุดก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ order by เดี๋ยวไปดูเขามีอะไรให้อีก อ่า order by นอกจาก order by แค่คอลัมน์เดียวแล้วอ่ะ ใส่หลายๆ คอลัมน์ก็ได้ มันจะจัดเรียงคอลัมน์แรกก่อนนะนะคะ ลอง try it yourself ดู ตัวนี้เขาเรียงลำดับ country มาก่อน แล้วค่อยเป็น customer นะคะ แล้วกด run ค่ะ ให้ไปดูที่ country ก่อนนะคะ เห็นไหมคะที่อาร์เจนตินามาก่อนนะคะ อาร์เจนตินามาก่อน แล้วก็ค่อยเป็น customer name นะคะ สังเกตว่าที่เป็นอาร์เจนตินานะคะ แล้ว customer name ก็เรียงเห็นไหมตัว C มาก่อนตัว O มาก่อน R นะคะ ส่วนอันนี้เป็นออสเตรเลีย ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย แล้วตัว E เห็นไหม customer name ตัว E มาก่อนตัว P นะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่ง order by ในการจัดเรียง มีอะไรอีกไหมอ่า การจัดเรียงแบบ several แบบแตกต่างกันหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น เขาต้องการ select ข้อมูลจากตาราง customer order by country A S C หมายความว่า country ของเขาเนี่ย เรียงลำดับจากตัวอักษรน้อยไปหาตัวอักษรมาก ส่วน customer name เรียงลำดับจากตัวอักษรมากไปหาตัวอักษรน้อยนะคะ ช่วงที่คั่นตัวนี้อย่าลืมใส่คอมมาคั่นด้วยนะคะ แล้วกด run ค่ะ run ผลลัพธ์ country A S C country ต้องเรียงจากน้อยไปมาก อ่าอาร์เจนตินาขึ้นมาก่อน มาดูในกลุ่มของอาร์เจนตินาเนาะ แล้วเขาบอกว่า customer name เป็น D E S C นะคะ สังเกตให้ดู customer name เห็นไหมคะ ตัว R ขึ้นมาก่อนตัว O ขึ้นมาก่อนตัว C ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการจำแนกหรือว่าจัดเรียงข้อมูลแบบไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราค่ะ เขาก็มี exercise มาให้เนาะ สมมุติเขาถามว่าอ่ะ select star from ก็คือเลือกทั้งหมดจากตาราง customer นี่ select star from customer มาแล้ว sort the result alphabetically by column city alphabet นี้น่าจะเรียงลำดับตามตัวอักษรนะคะ แล้วก็เติมคำว่า order by order by city จบค่ะ เรียงลำดับตามตัวอักษร ก็หมายความว่าเรียงจากตัวอักษร A ไป Z นะคะ ผลลัพธ์ อ่า ถูกต้อง เดี๋ยวนะ show answer ถูกต้อง order by city ค่ะ มาดู exercise สองบ้าง select star from customer อ่ะ มีแล้ว ผลลัพธ์ reverse alphabet reverse ก็คือกลับกันเนาะ ก็ order by order order by city ตะกี้จากน้อยไปมาก อันนี้ก็จากมากไปน้อย D E S C ค่ะ ลอง show answer ถ้าเป็นสีฟ้า อ่า แสดงว่าถูก โอเค ต่อไป exercise สาม อือฮึเริ่มยากขึ้น เออ อันนี้ result alphabet country first by country then by city อ่ะ อันนี้เติม order by แน่ ๆ แหละ order by country country แล้วน่าจะ comma แล้วก็ city เพราะเขาให้เรียงสองอันนะคะ show answer ดูนี่ถูกหมดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูคำสั่งต่อไปกัน